อยากให้เพลงนี้ลอยไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใด ให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน
ดีใจมากครับ จริงๆแล้วเป็นรางวัลปีที่ สาม แต่ว่า สอง ปีซ้อนนะครับผมก็อีกปีหนึ่งก็คือเว้นคือไม่ได้ไปครั้งหนึ่งนะครับก็ดีใจมากๆที่ปีนี้เรารับรางวัลนักร้องนะครับผมเพลงไทยสากลยอดนิยม Popular Vote นะครับดีใจมากๆขอบคุณคมชัดลึกด้วยขอบคุณพี่บอยทนเกียรติที่ให้โอกาสหลายๆอย่างกับผมขอบคุณ Exact Casino ขอบคุณ The Star ขอบคุณครอบครัวผมขอบคุณแฟนๆทุกคนที่โหวตให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> ไม่กดดันหรอกครับจริงๆแล้วการทำงานต่างๆก็ไม่ได้คาดหวังรางวัลอะไรแต่ว่าก็แล้วก็พยายามทำผลงานต่างๆให้มันดีที่สุดแล้วก็รางวัลเนี่ยคือคือกำไรแล้วก็กำลังใจในการทำงานของเราด้วยครับ